เราถือว่าหล่อป่ะ
เราไม่กล้าพูดว่าเราหล่อ
อ๋อหรอค่ะ พูดให้ <laughs> คือคือบุคลิกตอนนั้นอ่ะพระเอกอย่างที่บอกค่ะมันจะมีความสุขุมเออแต่ว่าแต่ถ้าเป็นแนวออกแบบน่ารักน่ารักผอมๆมันเลยดูแหวกตลาดมั้ง
มันไม่มีเนอะเนี่ย
ถ้าเราดูหนังมาตั้งแต่เด็กช่วยพ่อ ตรวจหนังอะไรมาแต่เด็กเราก็รู้ว่าเฮ้ยสารรูปอย่างนี้มันไม่มีทางอ่ะมันมันไม่ใช่ตลาดหนังแล้วก็จริงๆนะครับพอพี่เปี๊ยกเขาเกิดมีความทำอะไรแหวกแหวกแนวอะไรขึ้นมาแล้วแต่เนี่ยเขาก็มาตามผมไปเล่นทั้งทั้งที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะพระเอกโกมินกุมารก็ได้ผมก็รับฟังอ่ะแต่ผมก็ไม่ไปจนกระทั่งพี่มาเรียเขาคงไป
ค่ะค่ะ
ไปพูดกับพ่อผมหลายหนน่ะเขาก็เลยว่าผม ว่าเฮ้ยเอ๋ไม่ได้แกแกเสียมารยาทไม่ได้ผู้ใหญ่เขาบอกให้ไปก็ไปเขาจะเอาไม่เอาเรื่องของเขาแต่ไปตัดผมหน่อยนะของกงเกงก็ไปใส่ให้มันดีหน่อยเสื้อเชิ้ตให้มันดีหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ต้องไปตามคำสั่งเราครับแต่ไม่ทำสักอย่างหนึ่งที่บอกยกเขาเรียกอะไรนะเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้ายาง
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
สะพายย่าม
ผมยาวสะพายย่ามอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็ไปมันอย่างนั้นอ่ะแล้วแล้วก็มีความสุขก็คือไปเพราะถูกพ่อบังคับก็ไปแบบคน
ไม่สนใจ
ไม่สนใจแล้วก็มีคนหนึ่งโผล่ออกมา
ค่ะ
ผมก็สวัสดีครับเขาก็คุยเคยอะไรกันอยู่พอสมควรเนี่ยนะครับถามอะไรมาผมก็ตอบแล้วผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะสักพักหนึ่งเขาก็หายเข้าไปแล้วเขาก็ไปตามคุณเปียกโปสเตอร์ออกมา ก็มาคุยกันไปคุยมาเปียกโปสเตอร์เขาบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปไม่หน่อยเขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลยนะ
อ่า
เล่นเลยเหรอ
เราก็ได้แล้วเลย
เล่นเลยก็ปรากฏว่าคนที่ออกมาตอนแรกนะคือคุณบุญยลักษณ์นิลวงศ์ อันนี้คือตัวจริงของของตั้ม
ในเรื่องวัยอลวน
ในเรื่องวัยอลวน
ค่ะ
ค่ะ
คือตั้มโอเนี่ยในวัยอลวนเนี่ยนะ
มีตัวตนจริงๆ
อันอันอันนี้มันเป็นสร้างจาก true story เลย
อ่
อื
based on
า
ม
true story เลยนะโอในเรื่องที่เมื่อกี้พูดถึงเนี่ยนะครับก็คือหลานสาวแท้ๆของเปียโปสเตอร์
ค่ะค่ะค่ะ อื
อื
ซึ่ง
ม
ม
พอตอนนั้นพอเราไปเจอกับตัวของตั้มจริงๆแล้วเขาคุยแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยนี่แบบนี้คือตัวเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
พอไปเริ่มทำงานถึงได้รู้ว่าเออเนี่ยเขาก็ไปบอกให้พี่เปียกเอาคนเนี้ยกวนดี <laughs> คือเขาอยากได้อย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
พี่เปียกโปสเตอร์เขาเป็นคน กล้าที่จะทำอะไรให้มัน ให้มัน
แตกต่างวัยอลวนพอฉายปุ๊บโหดังมากแบบ
ต้องดูก่อนที่มันจะไปถึงตรงนั้นหนังขายไม่ได้เลย
อืม
ตามสายหนังที่จะต้องออกไปขายตามทั่วประเทศ
ใช่
พี่เอกคิดว่าอะไรทำให้วัยอลวนกลายเป็นหนังที่ดังมากขนาดนั้นนะคะ
การตลาดคิดว่าทำยังไงจะให้มันมันออกไปสู่ สายตาหรือว่ากระแสของวัยรุ่นได้เขาก็เลยไปเชิญ
ค่ะ
โรงเรียนมาวันละหนึ่งโรงเรียน
อ่า
เขามีห้องฉายเล็กอยู่น่าจะประมาณสักเจ็ดแปดสิบที่ตอนนี้พอนักเรียนมาดูปั๊บมันก็
ปากต่อปาก
เขาก็เริ่มไปเล่าที่โรงเรียนมันก็ถึง
อ๋อ
อะไรเงี้ยแล้วก็ไปพอเขาเห็นว่ามัน มัน
เริ่มมีกระแส
มันสร้างกระแสได้แล้วเนี่ยก็ถึงเอาเข้าตอนนี้พอเอาเข้าเนี่ยมันก็บังเอิญมันมีไอ้ไอ้ตัวที่มันจุดระเบิดช่วยก็คือเพลงสุขาอยู่หนใด
อ่า
แต่วัยอลวนเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่พระเอกเอามาเล่นกีตาร์และถ้าเผื่อไปเห็นเนี่ย
เล่นกีตาร์
จะเห็นว่าตอนพายเรือเนี่ยผมเล่นจริงๆเขาก็จะเริ่มเห็นว่าเอ๊ะ มันมีหนังที่ พระเอกนางเอกอยู่ในยุคเขา
ความเป็นพวกเดียวกัน
อ่าแล้วก็พอมีเพลงสุขาอยู่หนใดเป็นยุคที่ทำให้ทุกคนก็กำลังตื่นตัวกับเพลงโฟกซองเกิดกระแสขึ้นมา
ค่ะ
เพราะหนังดังพระเอกก็ดังมากไปด้วย
Club Friday Show. จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง